ครับแคนร้องเดี่ยวไปแล้วครับ ต่อไปครับ ยัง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 ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ โอเคครับเชิญพี่ดิวเลยดีกว่าครับ
ครับผมโอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เฮ้ย เดี๋ยวกันสิ เฮ้ยขอขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนมาก
อ่า
กินอะไรมาจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆครับผมเอ่อ จ๋า พี่แคน อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
โอ้โหขึ้นมาซะขนาดนี้โหเสียงกรี๊ดทำเรามึนไปเหมือนกันนะจริงจริงจริงครับผมก็วันนี้ขอร้องเพลงคู่กันอีกหนึ่งเพลง
อ่า
คือเพลงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าบอกถึงเอ่อลูกๆและคุณแม่ทุกคนนะครับผมเราเป็นลูกใช่ไหม
ครับผม เราเป็นลูกเราเป็นลูกใช่พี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 ่เป็นลูกไหม
อ่า ใช่ พี่เป็นลูก
อ่าโอเคโอเค
ในอนาคตพี่จะเป็นพ่อ อ่า พี่เตรียมตัวว่าพี่เป็นชุดหลานแล้วเห็นไหม
โอเค
พี่เตรียมตัวพี่เตรียมตัวแล้ว
ครับผม
คือจะบอกว่าเราเป็นลูกคุณแม่ดูแลมาตั้งแต่เด็ก
ครับ อ่าฮะ ใช่
วันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครทำได้ถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลท่านบ้าง
ใช่
จะตั้งใจ เริ่มต้นด้วยการซักผ้าให้ท่าน
ซักผ้า
ใช่
เพลงนี้ชื่อว่าให้ฉันดูแลเธอ
ใช่ครับผม
ครับผม
พี่ให้โอกาสน้องเริ่มก่อน
โอเค แอดลิบตลอดเลย
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินเดียว อย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่ง
ไม่ละเลย
ไม่ได้เลย
ที่บังเอิญมาเจอเธอ แต่ไม่รู้ว่าทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้งไปทุกคน
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร
มาตบมือ
หากวันใดถ้าเธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ไม่แน่ใจ แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอว่ารักเธอมากแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง เธอบังเอิญถ้าเธอ ต้องการใคร หากวันใดที่เธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี
เดี๋ยวก่อนทุกคนใครรู้บ้างยกมือขึ้นมา อ่าดูภาพสวยๆสร้างภาพกันดีกว่าสร้างภาพกันโบกไปโบกมา ไปโบกมารู้สวยจังโบกมาทุกคนนะครับทุกคน โอเคสวยงามมากเอามือลงพอแล้ว
ร้องเพลงกันป่ะ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย
ทุกคน
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
โอ้ย
เอ้ย
ทำไมลูกมันขามันขาคือคือพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงคู่กับเอ่อศิลปินหลายๆคนนะครับผมแคนเป็นคนที่ร้องดีมาก
ครับครับ ก็
นะจริงๆผมชมน้องจริงๆคือจริงๆจริงๆนักร้องทั่วไปเนี่ยเร้นเสียงเนี่ยอยู่กับคู่กับนักร้องผู้ชาย
ผมเป็นแฟนเชียร์ ครับผม
อย่างผมจะเสียงไม่สูงมากแต่น้องแคนเป็นคนที่มีเร้นเสียงกว้างมาก
อ่ะ อ่าฮะ
จริงๆแล้วขอขอบคุณคุณแม่
ครับผม
ที่ผลิตน้องแคนให้เป็นคนที่มีเร้นเสียงกว้างขนาดนี้
ครับขอบคุณ
และเป็นเข้านะครับผม
ครับ ครับผม
คุณแม่ผลิตลูกดีจริงๆผมคุณแม่เลยไม่ได้ผมคุณพ่อด้วยครับผม
ครับผม อ่า ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมดีมากครับผมลงไปครับ
โอเคครับ
อย่างนี้นะจริงๆทำไมทำไมต้องแต่งตัวเต็มกันขนาดนี้ด้วย รอเหรอ
อ๋อ พี่ครับผมสงสัยอย่างนึงครับ
ทำไม
แต่งอย่างนี้นี่มันแบบรู้สึกไงบ้าง
มาที่เขานี่เหรอรู้สึกยังไง
อ่า อ่าฮะ
รู้สึกรู้สึกยกแขนมากไม่ได้
อ๋อโทษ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 พี่โทษโทษโทษ
อะไรครับอะไรครับ
รู้เลย โอ้โห
อืมอะไรฮะพี่รุ้พี่รุ้ทำไม ฮะ ฮะยังไง พี่รุ้แอบดู อะไรไม่เข้าใจต้องการสื่อสาร รุดอ๋อมันหลุด
ไม่ใช่พี่รุ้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  ไม่ใช่พี่รุ้พี่มันหลุดมันหลุด
นะแล้วทุกคนครับทุกคนครับนี่พี่โดมแฟนของพี่รุ้นะครับคือเห็นหน้าเขาก็นึกถึงพี่รุ้ไปก่อนอยู่แล้วอะ พี่อะไร
ไม่ผมผมผมลงไปแล้ว
เหรอ
ใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
ตามแต่ใจแคนปรารถนา
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับผมผมไม่ให้น้องแคนหน่อยครับ
ครับผม
และนี่คือ น้องแคนพูดเลยค่ะ